วันนี้เรามาเที่ยวบ้านเพื่อนนัดกันค่ะ แล้วเราก็เจอเลยเจ้าตัวต้อนรับ ฮัลโหล อันยอง อันยอง
นี่ค่ะ หน้าเจ้าของบ้านค่ะ อุ้ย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  เธอเป็นอะไร เธอเป็นอะไร อยู่บ้านกับใคร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันใส่ขายาวมา เธอไม่ได้กินฉันหรอกวันเนี้ย ทำไมหัวมันเป็นสีเนี้ย คุณครูอีนี่มันย้อมผม เธอ เธอกินออริชินฉันเหรอ ออริชิน ออริชินอะ เนี่ย ยอมรับมานะ เนี่ย เธอกินออริชิน ขอโทษ ออริชิน เธอกินออริชินฉันเหรอ โอ้ my god มังคุดกิโลเท่าไหร่ ก็มึงถามเพื่อนอะ โลหกสิบ ไปก่อนนะจ๊ะตั้งใจเรียนนะจ๊ะอีแม่หัวทอง จะไปแล้วนะเด็กๆ อันยอง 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 เธอ เธอคือคนที่กินออริชินฉันใช่ไหม บ๊ายบาย บ๊ายบาย เสร็จแล้ว แล้วเราก็จะไปหาแม่ต่อที่บิ๊กซี แต่เรามาก่อน
แล้วเราก็มาเดินตลาดนัดบิ๊กซีค่ะ หากับข้าวเย็นกินกัน เดินไม่ถึงไหนเลยฝนก็ตกกันแล้วค่ะทุกคน ก็เลยมาหลบในร้านขายของเขาสักพักหนึ่ง แล้วตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วค่ะ เพราะว่าแบบฟ้ามืดมากเลยดูสิ ฝนต้องตกหนักที่บ้านแน่ๆเลย ยังไงเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบาย อันยอง